เมื่อวันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมา ณ สวนซากุระโนมิยะ เคมะบาชิ วัดพระธรรมกายโอซาก้า ประเทศญี่ปุ่น ได้จัดกิจกรรมตักบาตรต้อนรับเทศกาลดอกซากุระบาน โดยได้รับความเมตตาจากพระวิเทศธรรมาภรณ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ และพระครูสมุห์สนิทวงศ์ วุฒิวังโส ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย พร้อมคณะสงฆ์จำนวน 11 รูป ได้เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญ รับบิณฑบาตในครั้งนี้ โดยมีคณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายโอซาก้า มาร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก โดยทุกท่านได้จัดเตรียมภัตตาหารอันประณีต มาร่วมตักบาตรในครั้งนี้ ทั้งยังได้ชักชวนบุคคลอันเป็นที่รักมาร่วมด้วย เมื่อถึงเวลาสว่างคณะสงฆ์ได้แปลแถวเข้าสู่ลานตักบาตร เพื่อรับบาตรจากคณะกัลยาณมิตรผู้มีบุญทุกท่าน ท่ามกลางดอกซากุระที่บานสะพรั่งสวยงาม ทำให้ทุกท่านได้ทำบุญอย่างมีความสุขสดชื่น เบิกบาน เพราะได้ทำบุญอย่างถูกหลักวิชา เนื้อนาบุญบริสุทธิ์ ทานที่ให้ก็บริสุทธิ์ ผู้ให้ก็บริสุทธิ์ และบรรยากาศก็สวยงามสดชื่น อีกทั้งยังได้ทำบุญกับเนื้อนาบุญมากเป็นพิเศษ ในช่วงเทศกาลพิเศษกับคนพิเศษ คือเพื่อนกัลยาณมิตรที่ดี ทำให้ทุกท่านปลื้มปิติในบุญครั้งนี้เป็นอย่างมากค่ะ